แล้วก็ตัดต่อ
สวัสดีครับ นะครับมา ดูวิธีการทอดกล้วยแล้วก็ ต่อด้วยการใช้เครื่องสลัดน้ำมันนะครับ ซึ่งที่ร้านก็ใช้ประจำนะครับใช้มา5 ปีแล้ว นะครับก็ ถือว่าประหยัดน้ำมันดึงน้ำมันกลับมาจาก กล้วย จากมันทอดจากเผือกทอดได้นะครับ นะอันนี้ กล้วยใกล้จะสุกแล้วนะครับเหลือประมาณสัก2 นาทีน่าจะได้นะครับเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการสลัดน้ำมันนะครับ ว่า เขาจะสลัดยังไงนะครับถ้าเกิดเมื่อลูกค้า ซื้อจากร้านเราแล้วนะครับก็รับทำนะครับเนี่ย หน้าตาเครื่องก็จะเป็นแนวนี้ครับเป็นเครื่องสี่เหลี่ยมนะครับ สูงขนาดเอวก็ประมาณ80 เซนนะครับ นะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมัน ที่เราสลัดได้แต่เมื่อเช้านะครับแต่ว่าตอนนี้เรา เที่ยงละนะน่าจะได้ประมาณ2 ขวดกว่าได้นะครับ มาอัปเดตนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นในนี้เครื่อง โบปั่นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นผ้านะครับผ้าดิบ นะครับ ไม่ใช้แล้วก็ปิดไว้กันฝุ่นนะครับเพราะว่าร้านเราอยู่ ตั้งในตลาดริมถนนนะครับเนี่ย ริมถนนนะครับก็เป็นสาย บ้านหนองแปนนะครับ ก็ไม่ใช้ก็ปิดไว้ กล้วยใกล้จะสุกแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องคนอะไรมากครับกล้วยไม่เหมือนมัน มันทอดมันจะจมนะครับเวลาถ้าเกิดเราไม่คน บ่อยๆมันก็จะติดที่ก้นมันนะครับมันก็จะดำ เพราะว่ากล้วยมันจะลอยอยู่บน ลอยๆอยู่แล้วนะครับมันไม่จมนะครับ เราก็ต้องดูไฟเป็นนะครับไฟก็ไฟระดับปานกลางนะครับ ไฟแรงมากมันก็ จะทำให้ แป้งที่อยู่รอบแป้งที่มันไปพอกกับกล้วยมันจะสุกก่อนนะครับ นะ กล้วยมันก็สุกอยู่แล้วแหละแต่ว่า อยากให้มันพอดีก็ต้องใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องแรงไป
อะไรดีคะ ทอดกล้วย ทำถุงแบบนี้
น้ำมันก็ใช้น้ำมันใหม่นะครับน้ำมันใหม่เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงหน่อยนึงนะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพกล้วยทอด ก็จะหนักใจหน่อยนึงนะครับแต่ว่า สำหรับของเราแล้วก็ หนักใจบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่มี กระทบน้อยหน่อยนะครับก็คือน้ำมันแล้วก็สามารถดึงกลับมาได้นะครับ มันก็ชิ้นกล้วยชิ้นมันชิ้นเผือกทอดเนี่ยมันจะแห้งไปเลยนะครับ มันก็จะไม่มีน้ำมันมีน้อยมากเลยนะครับ เราสามารถบีบได้บีบโชว์ได้เลย นะครับว่า ชิ้นกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดเนี่ย การันตีได้เลยว่าไม่อมน้ำมันนะครับ ไม่อมน้ำมันก็คือมันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ อยู่ได้นานขึ้น
จ้า ขาย
นะจาก
ตลาด
ชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็จะอ่อนตัว เพราะว่ามันเปียกชุ่มด้วยน้ำมันใช่ไหมครับแต่เมื่อเราสลัดมาแล้วมันก็ไม่มีน้ำมันก็ จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ใกล้ละใกล้ละ ก็เตรียมนะครับก็เปิดฝา เปิดเครื่องสลัดนะครับปึ๊บ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ จะสาธิตก็ใส่ เอาผ้าดิบ นะครับผ้าดิบมันจะไม่ ชิ้นกล้วยชิ้นแป้ง ประเภทแป้งมันจะไม่เกาะนะครับต้องเป็นผ้าดิบ จัดทรงให้มันได้นะครับจัดทรงให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ จัดให้มันอยู่กึ่งกลาง นะครับ พอมันสุกได้ที่ก็ตักขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องไป รอให้สะเด็ดน้ำมันนะครับตักขึ้นมาเลยทั้งที่มันเปียกโชกด้วยน้ำมัน นะครับอันนี้ขึ้นแล้วก็ตักขึ้นมาอย่างนี้ คือใส่ดีๆนะครับ ตักขึ้นมา สังเกตว่ามันร้อนมากเลยนะครับอันนี้ไอมันขึ้นตรงโบสลัดเนี่ย เสร็จแล้วก็ดูให้มันได้กึ่งกลางไหมแล้วก็เปิดสวิตช์ นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 วินาทีก็ปิดเลยนะครับ ไม่บาดมือนะครับเราสามารถเอามือไปแตะๆเบรกได้ เป็นระบบช่วยเบรกนะครับ ปึ๊บพอมันนิ่งสนิทก็ เอามาผึ่งกับพัดลมนะครับ นี่นะครับ ก็ที่ร้านก็จะใช้พัดลมแอร์นะครับ เนี่ยชิ้นกล้วยชิ้นมันก็จะเป็นขาวๆมันก็ ไม่มีน้ำมันนะครับ นะครับแห้งๆ แห้งๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูพาเอาชิ้นไปดูอีกแสงอีกที่หนึ่ง นะครับเผื่อตัวนี้แสงมันอาจจะไม่ดี เนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย ไม่อมน้ำมันนะครับมันจะขาวๆเผื่อแสงมันไม่ได้นะครับเผื่อ เนี่ย มันจะขาวๆมันก็เหมือนกันนะครับมันทอดก็เหมือนกัน นะครับก็ ผมก็ขายทั้งกล้วยทอดมันทอดขายลูกไข่หงส์ไข่นกกระทา นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสั่งเครื่องก็ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะครับ ตามชื่อเพจเลยนะครับ หรือว่าติดตามช่องทางได้ทาง YouTube ชื่อสมภพ โสโพหรือว่า Facebook นะครับ ก็สมภพ โสโพชื่อภาษาไทยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ